สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์เช่นเดิมนะครับ กับวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนว่าวันนี้เราจะเรียนอาหารดีมีประโยชน์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันนะครับ วันนี้นะครับคุณครูนะครับก็จะพานักเรียนนะครับไปนับเลขเช่นเดิมก่อนนะครับ นักเรียนคนไหนที่คล่องหรือยังครับเกี่ยวกับการนับเลข คุณครูแพรได้สอนไปแล้ว เรามานับพร้อมๆกันนะครับ เลข 1เขียนเหมือนเสาธง เลข 2เขียนเหมือนคอเป็ด เลข 3เขียนเหมือนปีกกา เลข 4เขียนเหมือนเก้าอี้ เลข 5เขียนเหมือนตะขอ เลข 6เขียนเหมือนถั่วงอก เลข 7เขียนเหมือนปืน เลข 8วงกลม2วงติดกัน เลข 9วงกลมอยู่ข้างบน และเลข 10มี1กับ0ต่อมานะครับคุณครูก็จะพานักเรียนนะครับ ไปท่องพยัญชนะของภาษาอังกฤษกันนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z อีกรอบนะครับ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ขอปรบมือให้กับนักเรียนนะครับที่ ท่องไปกับคุณครูนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาเรียนใน เรื่องเวลาในการรับประทานอาหารในแต่ละวันนะครับ นักเรียนทราบหรือไม่ว่าแต่ละวันของนักเรียนเนี่ยนักเรียนทานอาหารเช้า ตั้งแต่เวลาไหนถึงเวลาไหนเอ่ยเวลาทานอาหารของนักเรียน เรามาดูนะครับมื้ออาหารเช้านะครับ จะอยู่ในช่วง 7 โมงเช้าถึง 3 โมงนะครับนักเรียนกินเวลาไหนบ้าง เราก็มาดูกันเลยว่าอาหารเช้าเนี่ย มันต้องเป็นประเภทไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าอาหารเช้าเนี่ยเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดนะครับของทุกๆมื้อนะครับของอาหารนะครับเพราะว่า เราควรได้รับสารอาหารนะครับตอนเช้านะครับเพื่อที่จะได้มีพละกำลังนะครับในการทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันนะครับ เรามาดูนะครับอาหารเช้าก็จะมีข้าวต้มนะครับ ข้าวต้มเป็น ต่อมานะครับก็จะเป็นพวก ไข่นะครับพวกไข่ขนมปังนะครับนมน้ำผลไม้นะครับ สารอาหารเหล่านี้นะครับก็ล้วนให้โปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันนะครับ ซึ่งเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานนะครับในแต่ละวันของเรานะครับ ต่อมานะครับเรามาดูอาหารมื้อเที่ยงนะครับก็จะอยู่ในช่วงเวลา 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะครับ เรามาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ข้าวผัด กระเพรา หรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับหรือว่าจะเป็นอื่นๆนะครับอย่างเช่นพวกต้มผัดแกงทอดนะครับได้หมดเลยนะครับเพราะว่าอาหารมื้อเที่ยงก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็ยังต้องการอาหารที่จะมาช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยมีพละกำลังนะครับที่จะทำกิจกรรมในแต่ละวันนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูอาหารมื้อเย็นนะครับก็จะอยู่ในช่วง 5 โมงเย็นนะครับหรือว่า 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับหรือว่าถึง 1 ทุ่มนะครับ ถ้าเกินกว่านั้นนะครับคุณครูไม่ค่อยจะอยากให้รับประทานนะครับเพราะว่า มันจะใกล้ถึงเวลาพักผ่อนของเรานะครับเดี๋ยวร่างกายเราเนี่ยจะเผาผลาญไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราจะอ้วนนะครับ เรามาดูว่าอาหารใน มื้อเย็นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ควรเป็นอาหารประเภทไหนนะครับ นี่อาหารมื้อเย็นนะครับก็จะเป็นอาหารที่ให้พลังงานน้อยนะครับหรือว่า เป็นอาหารที่ เบาๆนะครับ อย่างเช่นแกงจืดนะครับ หรือว่าจะเป็นผลไม้อย่างเงี้ยครับ เป็นอาหารที่กินแล้วไม่ทำให้อ้วนหรือว่าไขมันต่ำนะครับ อย่างเช่นพวกน้ำอัดลม กาแฟ ชาโกโก้ หรือว่าขนมหวานๆเนี่ยครับ คุณครูก็ไม่สนับสนุนให้กินในมื้อเย็นนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ย ตื่นตัวนะครับ จะทำให้เรานอนไม่หลับนะครับ ต่อมานะครับ คุณครูก็จะมีเพลงนะครับ ซึ่งเป็นเพลงของเมื่อวานนะครับ นักเรียนได้ฟังกันหรือยังนะครับ หรือว่าได้ร้องกันหรือยัง เรามาฟังกันเลยนะครับ
ตื่นแต่เช้าร่าเริงสดใส กินอาหารก่อนไปโรงเรียน อาหารเช้ามีประโยชน์ ไม่มีโทษมีภัย กินให้ครบห้าหมู่ ทำให้ร่างกายแข็งแรง เพื่อสุขอนามัย ร่างกายไร้โรคภัย แข็งแรงสดใส มาทานอาหารเช้ากันพวกเรา ตื่นแต่เช้าร่าเริงสดใส กินอาหารก่อนไปโรงเรียน อาหารเช้ามีประโยชน์ ไม่มีโทษมีภัย กินให้ครบห้าหมู่ ทำให้ร่างกายแข็งแรง เพื่อสุขอนามัย ร่างกายไร้โรคภัย แข็งแรงสดใส มาทานอาหารเช้ากันพวกเรา อาหารเช้ามีประโยชน์ ไม่มีโทษมีภัย กินให้ครบห้าหมู่
เป็นไงกันบ้างครับ ได้ฟังเพลงแล้วนะครับ อย่างที่เพลงบอกนะครับว่าอาหารเช้ามีประโยชน์นะครับ ไม่มีโรคมีภัย เช้านี้นักเรียนกินข้าวกันหรือยังเอ่ย อย่าลืมกินข้าวให้ครบ 5 หมู่ด้วยนะครับ กินผักผลไม้นะครับ ตามไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นนะครับ แข็งแรงนะครับ ดูสดใสอยู่ตลอดเวลานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็มี สื่อการเรียนการสอนนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ